สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะพบกันอีกเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ปลูกพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าบอนสี แล้วก้านไม่ตั้งใบตกกันบ้างไหมคะ หรือว่าไม่โตเลยนะคะ ไม่มีการพัฒนาเลยนะคะ มี1ใบก็1ใบอยู่แค่นั้น2ใบก็2ใบแค่นั้นนะคะ วันนี้แม่จิ๋มขอแนะนำสูตรง่ายๆนะคะ เพราะว่าที่บ้านก็ใช้สูตรนี้ตลอดเลยนะคะ บอนสีหรือว่าต้นไม้ที่บ้านก็สวยงามมากเลย เป็นวิธีง่ายๆหาของในครัวเรือนนั่นเองนะคะทำอย่างไรไปติดตามรับชมและก่อนที่จะไปรับชมแม่จิ๋มขอคนละ1ไลค์1แชร์1กดติดตามสาคู Channel ด้วยนะคะ ไปดูกันค่ะว่าแม่จิ๋มดูแลต้นไม้บอนสีที่บ้านอย่างไรถึงได้สวยค่ะ โคสุภราชนะคะ หลังจากที่แม่จิ๋มได้ผ่าหัวไปนะคะ แล้วก็ ต้นเขาเริ่มที่จะโตก็เลยย้ายกระถางนะคะ แยกกระถางออกมา ตอนนี้โตเร็วมาก ใบใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะมีหลอดใหม่ออกมาตรงนี้เห็นไหมคะ เขียวเล็กๆเนี่ยค่ะ ถ้าเขารากเดินดี ต้นของเขาก็จะแข็งแรงนะคะ วันนี้แม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมมาทำสูตรง่ายๆนะคะ ให้เลือกใช้นะคะ2วิธีแบบง่ายๆเลยคุณผู้ชมสะดวกวิธีไหนก็เลือกใช้ได้เลยนะคะทำให้รากเดินดี รากเดินดีต้นไม้ของเราก็จะแข็งแรง แข็งแรงเขาก็จะโตเร็ว โตเร็วก็จะมีใบให้เราเป็นพุ่มสวยแบบนี้นะคะดูสิ่งที่ต้องเตรียมวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ไม่ยากค่ะคุณผู้ชมก็จะเตรียมน้ำไว้เลยนะคะ5ลิตรค่ะแล้วก็โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะผงชูรสนั่นเองนะคะ ดีต่อระบบรากนะคะ รากเดินดีต้นไม้ของเราก็จะแข็งแรงนะคะ ต่อไปค่ะวิตามิน B รวมนะคะ B3 B5 B6 B12 นะคะ เครื่องดื่มชูกำลังนั่นเองค่ะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะทำให้พืชของเราใบเขียวงามต้นแข็งแรงค่ะ สดชื่นนะคะ ไม่เหี่ยวเฉาง่ายค่ะ วิธีการทำนะคะทำง่ายมากเลย หลังจากที่เราเตรียมน้ำแล้วนะคะ5ลิตรคุณผู้ชมก็ใช้นะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ กระตุ้นรากนะ ทำให้ก้านแข็งแรงใบตั้งใบไม่ตกเลยนะคะ1ช้อนกาแฟค่ะ กะกะเอานะคะ ประมาณ1ช้อนชานั่นเองนะคะ ละลายในน้ำเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ 1 ฝานะคะ ถ้าน้ำ10 ลิตรคุณผู้ชมใช้1ช้อนโต๊ะไปเลยช้อนแกงเราเลยนะคะ ละลายให้เข้ากันกับน้ำเลย เท่านี้เองนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถนำไปรดพืชผักนะคะ ได้ทุกชนิดเลยไม่ได้เฉพาะบอนสีอย่างเดียวนะคะ มาดูวิธีแรกกันเลยนะคะ หลังจากที่เราผสมปุ๋ยเมื่อสักครู่นะคะ นี่จะเป็นโคสุภราชค่ะ หลังจากที่แม่จิมผ่าหัวไปนะคะ แล้วก็แยกหน่อที่เริ่มที่จะโตแล้วนะคะ ออกมาใส่กระถางประมาณนี้ เขาจะโตเร็วมากเลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมผ่าหัวบอนสีนะ มีใบถึง2ใบนะคะ ต้นก็ประมาณนี้นะคะ สามารถแยกออกมานะคะ ให้กระถางใหญ่ขึ้นโตขึ้นนะคะ เขาก็จะโตเร็วนะคะ ถ้าอยู่ในกระถางเล็กๆนะคะ รากเขาจะถูกจำกัดนะคะ ก็คือวนอยู่ในกระถางนั่นแหละ มันก็เลยทำให้โตช้านั่นเองนะคะ เคล็ดลับง่ายๆ อยากจะให้บอนสีโตเร็วๆนะคะ หลังจากที่ผ่าหัวหรือว่าเราขยายออกมานี่ก็คือขยายกระถางให้ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะคะ ได้แล้วนะคะ คุณผู้ชมก็ นำฮอร์โมนเมื่อสักครู่นะคะ1แก้วลดลงไปเลย จะช่วยกระตุ้นรากนะคะ ดีมากๆเลยนะคะทำให้เขาโตเร็วนะ รากเขาเดินดีนะคะ เช็คดูดินนะคะ ถ้าเราลดลงไปอย่างเงี้ย น้ำเขาค่อยๆที่จะยุบลงไปอย่างเงี้ยค่ะ ดินระบายน้ำได้ดีนะคะ รากก็เดินดีแน่นอนค่ะ ถ้าน้ำขังนานมากเลยนะคะ กว่าจะซึมลงไปนะคะ วิธีแก้ง่ายคุณผู้ชมก็หาส้อมหรือว่าที่พรวนดินนะคะ พรวนดินลงไปแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้น้ำนะคะ ระบายลงไปจนถึงสู่ก้นเร็วๆเนาะรากเขาก็จะได้เดินดีค่ะ ชายชนค่ะ ถ้าเห็นแบบเหี่ยวๆเฉาๆนะคะ คุณผู้ชมก็ใช้วิธีนี้นะคะรดต้นไม้ได้เลย นะคะ หลังจากที่คุณผู้ชมปลูกใหม่ๆนะคะ คุณผู้ชมสามารถใช้สูตรนี้นะ 3-4 วันนะคะ ลดลงไปได้เลย เพื่อกระตุ้นรากนะคะ ให้เขาเดินดีนะคะ 1-2 แก้วได้เลยนะคะ วิธีที่2นะคะ เตรียมน้ำใส่ภาชนะนะคะ เป็นบัวรดน้ำ เครื่องดื่มชูกำลัง1ฝาค่ะ มาดูวิธีที่2นะคะ เราจะได้มีบอนสีนะคะ กระถางใหญ่ๆนะคะ ต้นแข็งแรงแบบนี้กัน วิธีที่2คือ พรวนดินค่ะ หาส้อมก็ได้นะคะ ถ้ากระถางเล็กๆแบบนี้เนาะ กระถางนิดนึงอะค่ะ รากเขาจะได้หายใจสะดวกด้วยนะคะ หลังจากที่พรวนดินแล้วเรียบร้อยนะคะ วิธีนี้ก็ง่ายมากเลยคุณผู้ชมก็ใช้ชูรสนี้แหละนะคะ 1 ช้อนกาแฟ 1 ช้อนชานะคะ ไม่ต้องเยอะนะจ๊ะ ต่อต้นต่อกระถาง ถ้ากระถางใหญ่ก็เพิ่มปริมาณได้นะคะ ไม่มีสูตรตายตัว แต่ที่สำคัญก็คือข้อควรระวังไม่ควรที่จะให้มากเกินไปนะคะ โรยนะคะ มุมไหนก็ได้รอบๆเลยก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ น้ำที่เราผสมเมื่อสักครู่เนาะลดลงไปเลยจ้า พรวนดินให้ห่างจากลำต้นนะคะ ประมาณนิ้วครึ่งถึง 2 นิ้วนะคะ เป็นการทำปุ๋ยนะคะ ดูแลต้นไม้พืชผักสวนครัวได้ทุกชนิดค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่เฉพาะบอนสีนะคะ คุณผู้ชมจะได้มีบอนสีแล้วก็ต้นไม้สวยๆ ก้านตั้งตรงใบไม่ตก ต้นแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนค่ะถ้าไม่ใช้เลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ คุณผู้ชมทำได้เลยนะคะ วิธีนี้ง่ายแสนง่ายเลยนะคะ ต้นไม้ของเราสวยอีกต่างหากค่ะแม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม หากมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาถามกันได้เลยจ้า หรืออยากจะแนะนำหรือว่าแบ่งปันสูตรหรือว่าเคล็ดลับดีๆ ในการดูแลต้นไม้พืชผักสวนครัวกับเพื่อนๆนะคะ ก็คอมเมนต์มาแนะนำได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชมพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ